นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจ วันนี้เป็นวันที่ 18 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 ตรงกับวันอาทิตย์ ขึ้น1ค่ำเดือน 8 ปีเถาะวันนี้เป็นวันเริ่มต้นเดือน 8 นะครับไทยหรือทางจันทรคตินั่นเอง วันนี้เหมาะแก่การมงคลเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะครับสีความสำเร็จของวันนี้คือสีเขียวสีเขียวขี้ม้าสีตองอ่อน เสียบโชคของวันนี้คือสีฟ้าสีน้ำเงินสีครามสีน้ำทะเลสีกรมท่าทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศทักษิณหรือทิศใต้ทิศอับโชคของวันนี้คือทิศรอหรือทิศเหนือทิศเครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือหยกมรกตพลอยสีเขียวหินสีเขียว เด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกิณีในชื่อคือสอสราโสโบรสีสอเสือหอหีบรอชุราวอ่างและหอนกฮูก เด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือจอจานชอชิงชอช้างซอโซ่ชอกระเชยและยอหญิงเด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือดอชดาตอประตักถอฐานอโททอพุทเท่าและนอนเนนเลขมงคลวันนี้เลข0เลข8และเลข4 Mindset วันนี้ สมเด็จวัดโพสอนไว้ว่าถ้าเราเก็บปากไว้ที่ใจ จะทำอะไรก็ไม่ลำบากแต่ในทางตรงข้ามกันหรือกลับกันหากเราเก็บใจไว้ที่ปากความลำบากก็จะมาเยือนตัวเราขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านนะครับเสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ